สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม จากสหมิตรออโต้คาร์โดยผมลุงเบียร์นะครับ วันนี้จะพามาชมรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่น ของคนไทยนะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ ขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด นะครับ มาดูตัวรถกันครับ ระบบไฟจะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ ด้านหน้า ไฟ Daytime Running Light ไฟสปอตไลท์ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ตัวนี้ดูสวยนะครับ ดูดุ ดูหรูหล่อนะครับ ตัวนี้ ดูด้านข้างกันครับ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่บานนะครับ พร้อมด้วยคิ้วสแตนเลสยาวไปถึงด้านหลังทำให้รถดูสวยงามนะครับ แหลกหลังคา มาพร้อมนะครับ พร้อมรองรับท่านผู้ชมที่จะเอาไปใส่แหลกหลังคาได้นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้เลย มาด้านหลังครับ พร้อมกับโลโก้ Sigma โฟร์ ตัวนี้คือจะบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ฝาท้าย เปิดแบบระบบสัมผัสนะครับ เป็นไฟฟ้า ตัวนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ มีแอร์ราวมาให้เรียบร้อย ผู้นั่งด้านท้าย ผู้นั่งโซนกลางก็ไม่ร้อนนะครับ ปิดก็ไฟฟ้าเช่นกันครับผมรถคันนี้มีของแต่งมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ล้อเป็นขอบสิบแปดนะครับ ยาง เป็นยางโตโยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เงียบแน่นหนึบใช้กันยาวๆเลยทีเดียว รถคันนี้เปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับ เป็นโช้ค Profender โช้คยอดฮิตของรถออฟโรดนะครับ ตัวนี้แน่นหนึบไม่โยนนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ push start นะครับ กดทีเดียวก็ติดนะครับ รถคันนี้เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับ สะดวกสบายนะครับ กดทีเดียวเวลาปิดปิดครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องกดค้างนะครับ ไล่มาที่พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชัน ด้านขวาจะดูสถานะของตัวรถนะครับ เลขกิโล ระยะทางที่จะวิ่งได้ ดูน้ำมันในถังนะครับ ควบคุมที่ด้านขวา ด้านซ้ายจะควบคุมที่ตัววิทยุเครื่องเสียงนะครับ เร่ง volume เบา volume รับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ พร้อมสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ มาพร้อมกับ Cruise Control ตัวนี้เดินทางไกลสะดวกสบายนะครับ เกียร์เกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ มี Paddle Shift ให้ที่พวงมาลัยเรียบร้อย เราไม่ต้องมาปรับที่ คันเกียร์นะครับ จะสะดวกสบายมาก เจ้าของเดิมใส่ auto wastegate มาให้ ตัวนี้จะแสดงสถานะ แบตเตอรี่ boost เทอร์โบ แรงดันน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ในหม้อน้ำนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับ มีระบบ ดี เอ ที ตัวนี้เป็นเกียร์ four นะครับ มีช่อง power outlet มีช่อง ยู เอส บี ครบเลย ถัดลงมา จะเป็นปุ่ม Eco Mode Power Mode พร้อม Traction Control ระบบ Idle Stop ตัวนี้ครบถ้วนครับ ไฟ เป็นไฟดิจิตอลครับ สวยงามแบบนี้ สว่างไม่ร้อนนะครับ รถคันนี้เป็นเบาะออโต้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สองฝั่งเลย ด้านผู้โดยสารและด้านผู้ขับนะครับ สามารถขึ้นลงได้แปดระดับนะครับ ปรับเอน ปรับตั้งนะครับ ขึ้นลง ตัวนี้สะดวกครับ ขับถนัดแน่นอน ช่องเก็บของขนาดใหญ่สอง สองช่องนะครับ ตัวนี้ไว้ใส่เอกสารได้ ตัวนี้จะมีช่องแอร์ออกมานะฮะ จะควบคุมอุณหภูมิได้ สำหรับใส่เครื่องดื่มชูกำลังหรือใส่กาแฟกระป๋องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเย็นอยู่ตลอดเวลาสำหรับ ผู้ที่เดินทางไกล ชมด้านหลังกันครับ ตัวนี้มีบันไดมาให้นะครับ ขึ้นลงสะดวก เบาะสามารถปรับเอนได้นะครับ ปรับเอนนอนลงไปได้เลย ตอนนี้ติดเบาะแถวที่สามอยู่นะครับ มี power outlet มาให้หนึ่งช่องด้านหลังนะครับ มีช่องเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาให้ ตัวนี้ถ้าใครทำงานผ่านคอมพิวเตอร์นั่งอยู่ด้านหลัง สะดวกนะครับ ไม่ต้องหาที่ชาร์จ มีที่เท้าแขน รถมันใหม่อยู่ครับ แน่นจัง พร้อม ที่ที่ใส่แก้วนะครับ มีช่องเอาไว้แขนแขวนของให้เรียบร้อยสองด้านเลย ระบบไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แอร์ควบคุมได้ตรงนี้ตามใจผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ
Purchase your tracks today.
ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ของเครื่องก็เหมือนเคยครับ ดูพวกน็อตต่างๆนะครับว่าเคยถอดไหม โตโยต้า มีวิธีดูง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือดูที่เพจ เพจตัวนี้นะครับ จะแจ้งสถานะตัวรถมีเลขคัสซีมีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่มีไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดไฟแนนซ์นะครับถือว่าเป็นรถอุบัติเหตุนะครับถ้าตัวนี้อยู่ ตรงกับในเล่มทะเบียนก็ถือว่าโอเคครับน็อตฝากระโปรงต้องไม่มีการแกะขยับนะครับ
Purchase your tracks today.
สติกเกอร์ต่างๆของโรงงานต้องอยู่ครบนะครับไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยแปะใหม่นะครับเป็นของเดิมนะครับ รูต้องกลม นะครับตัวนี้คือไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ อยู่ครบนะครับ ไปขับกันดูนะครับ ตัวนี้เป็นโช้ค Profender ยางโตโยนะครับ แน่นหนึบแน่นอน ยางโตโยนี้เขาจะเน้นความเงียบนะครับ ความแน่น การเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับยางโตโย ครับ Fortuner ตัวนี้นะครับเวลาเข้าเข้าเกียร์ four จะมีระบบ ดี เอ ซี เอช เอ ซี ให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราไต่ทางลาดชัน รถจะเบรกให้เราเองนะครับตัวนี้ทำให้เราขับได้ง่ายขึ้นครับ ระบบ เอช เอ ซี บท เอช เอ ซี คือจังหวะเราขึ้นเนินสูงๆนะครับไม่จำเป็นต้องขึ้นภูเขาหรือทางลาดชันก็ได้ ท่านผู้ชมอาจจะเข้าห้างเคยเข้าที่จอดรถอะนะครับมันชันๆนะครับบางทีเราถอนเบรกออกจากคันเร่งเนี่ย รถก็จะถอยหลังนิดนึงนะครับ สำหรับท่านผู้ชำนาญแต่ท่านที่ไม่ชำนาญเนี่ย มีหลอนเหมือนกันนะครับระบบ เอช เอ ซี จะช่วยได้ครับ คือพอปล่อยเบรกปุ๊บ รถก็จะเร่งให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับโดยรถจะไม่ขยับถอยหลังนะครับคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะเวลาขึ้นห้างอะครับ เกียร์ Paddle Shift สามารถเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องมาปรับที่นี่นะครับถ้าเราจะ change เกียร์ลงก็มีเครื่องหมายลบนะครับเราดึงเข้าหาตัวนะครับนี่ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเกียร์สี่ให้เรียบร้อย ด้านขวาก็บวกแล้วก็ขึ้นมันก็เป็นเกียร์ห้าให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ระบบเกียร์ four ของ Fortuner เนี่ยเทพมากเลยนะครับ เกียร์ low เวลาเราลุยหนักๆล้อทั้งสี่ล้ออาจจะ แตะพื้นไม่เท่ากัน จะให้จะเกิดอาการหมุนฟรีของล้อนั้น ระบบของ Fortuner จะตรวจจับว่าล้อไหนที่ลอยหรือหมุนฟรีก็จะกระจายแรงไปอีกสามล้อนะครับล้อที่หมุนฟรีอยู่ก็จะไม่ไม่ต้องทำงานนะครับทำให้รถตะกุยขึ้นมาได้ง่ายนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งกันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ทั้งโช้คและยางแน่นหนึบมากครับ ยางก็เงียบดีนะครับ สำหรับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ ขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าที่มีประวัติสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ลูกค้าที่ไม่มีประวัติ ยื่นเอกสารผ่านก็รับรถได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาทางช่องทางที่เราทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผม
Tracks today.
ทาง YouTube กดกระดิ่งติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทาง Facebook ทาง TikTok กดติดตามให้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ
Purchase your tracks today.